พระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านะครับ ชื่อเก่านี่ ชื่อแต่เก่าแต่ก่อนนี่ชื่อว่าอุปติสสะ ซึ่งก่อนสิมาบวชอยู่ในสำนักพระพุทธเจ้านี่ก็เคยบวชเป็นปริพาชกอยู่กับสญชัย สญชัยปริพาชก หรือว่าสญชัยเวลัฏฐบุตร หนึ่งในหกของครูทั้งหกสมัยนั้นนะครับ ครูทั้งหกนี่ก็พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนพาลนะครับ เพราะว่าเป็นคนตั๋วต้มชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ บัดนี้อุปติสสะนะครับ หรือว่าพระสารีบุตรนี่ก็ มื้อหนึ่งพระอัสสชินะ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าของพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาต อุปติสสะเห็นกิริยาท่าทางเห็นอาการ ก็เลยได้ไปถามนะครับว่า ผู้ใดเป็นอาจารย์ของท่าน อาจารย์ของท่านสอนว่าจั่งใดนะครับ พระอัสสชิตอบว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุดับ ผลย่อมดับ อาจารย์ได้สอนว่าจั่งซั้น อาจารย์ของพระอัสสชิก็คือพระพุทธเจ้านะครับ บัดนี้คำว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุดับผลย่อมดับ นี่ก็สิหมายความว่าจั่งใดนั่นก็คือกิเลสทั้งหลายนะครับ เกิดจากใจ เกิดจากความคิดเฮานี่ล่ะ คันใจเฮาดับ ความคิดเฮาดับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือธรรมทั้งหลายก็ย่อมดับไป พระสารีบุตรนี่ก็ได้เข้าถึงธรรมนะครับ พระอัสสชิก็คือสิบอกสอนวิธีประพฤติปฏิบัติในช่วงแรก บ่แม่นว่าฟังซื่อๆก็สิได้บรรลุธรรมเลย คือจั่งยุคสมัยนี้เด้ครับ ยุคสมัยนี้ยุคสมัยตั๋วกันครับพี่น้อง ฟังซื่อๆก็บรรลุธรรม มันบ่แม่น มันต้องมีวิธีครับ บัดนี้พอพระสารีบุตรไปหาพระพุทธเจ้า หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ ไปศึกษา ไปเบิ่ง ไปหยังเรียบร้อย ฮู้จักอย่างดีแล้วก็สิได้มาลานะครับ มาลาสญชัยไปบวชอยู่กับพระพุทธเจ้า ก็เลยมาบอกสญชัยปริพาชกว่า ท่านอาจารย์ ตอนนี้พระพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เพิ่นก็สิได้ไปบวชอยู่กับพระพุทธเจ้า ท่านอาจารย์สิไปนำเพิ่นบ่นะ เพิ่นไปชวนสญชัย สญชัยก็บอกว่า โอ้ย เพิ่นเป็นอาจารย์ เป็นคณาจารย์ตั้งลัทธิมา มีคนนับหน้าถือตา มีคนใหญ่คนโตเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะสรรเสริญตั้งหลายแล้ว สิไปเป็นลูกศิษย์ผู้ใดอีกบาดนี้ สญชัยก็เลยถามคืนนะว่า ในโลกนี้ คนโง่กับคนฉลาด อันใดมันหลายกว่ากัน พระสารีบุตรเลยว่าคนโง่มันหลายกว่า คนฉลาดมีน้อยนะ แม่นแล้วว่า สญชัยว่า มันแม่นแล้ว แม่นความเจ้าว่า คนโง่ทั้งหลายนี่ คนโง่ทั้งโลกนี่ เดี๋ยวมันสิมาหาเฮานะ ส่วนว่าคนฉลาดผู้มีน้อยก็สิไปหาพระพุทธเจ้า ไปเถิดว่า เจ้าจงไปอยู่กับเพิ่น สญชัยนี่ก็เป็นสำนักหมอทรงนะครับ สำนักหมอธรรม หมอหยังก็แล้วแต่ละ สมัยนั้นเนาะ สำแดงเดชอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จั่งใดก็แล้วแต่ละ พระสารีบุตรก็เลยไปบวชอยู่กับพระพุทธเจ้าครับพี่น้อง นี่คือประวัติเบื้องต้นย่อๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ